เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมา เล่าความฝันเมื่อคืนนี่ให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะเล่าความฝันให้ฟังที่เมื่อคืนนี่ฝันคักฝันเป็นตูเป็นตาคักจำบ่ได้แม่นคักได้พี่น้อง ฝันว่าไป สอนเขียดกับปลาข้าน ผู้หญิงผู้นั้นก็ออกจากบ้านไปได้20กว่าปีละจังได๋ยังไปฝันเกี่ยวเพิ่น ไปสอนเขียดที่ไปใส่เบ็ดกับเพิ่น ไปสอนเขียดอยู่หน้ากระเจ้าไปสอนแล้วแล้วจังใดจังงั้น ไปสอนเขียดเขียดก็ได้หลายอยู่บัดนี้ปลาก็ได้บัดนี้ ได้ปลาคอ กับปลาลด บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอามาใส่ของข่อยพี่ว่าซั่น จับได้ปลาคอตัวนึงแล้ว จับได้ปลาคอตัวนึงแล้วบัดนี้ เพิ่นว่าเอามาใส่ของข่อยพี่ว่าซั่น ก็เลยไปเอาของเพิ่นมาใส่ เอาปลามาใส่ของ บาดนี้เอาใส่ของเพิ่นแล้วจังใดยัง จกขึ้นมามาใส่ของเจ้าของ พอ ปลาใส่ของเพิ่นแล้วก็จกขึ้นมา เอาขึ้นมาใส่ของเจ้าของ เอาสวิงไปสอนจังใดยังได้ปลาคอสองตัว ปลาลดอีกสองตัว บาดนี้ตัวหนึ่งบัดอัน ตัวหนึ่งบัดอัน รวยลงน้ำบัดนี้แหม่ปลา คอนมีสามตัวตัวหนึ่งบัดรวยลงน้ำตกลงน้ำ ก็เลยได้สองตัวตัวหนึ่ง ลงน้ำได้สองตัวปลาคอแต่ปลาลดนั้นสองตัวได้ พี่น้องเฮาตีเป็นตัวใด ก็คอมเมนต์บอกกันมาเนี่ย เพราะว่าปลาลดนี่มันบ่มีเกล็ดที่ปลาลดสองตัวบ่มีเกล็ด นี่เป็นแปดบ่ แต่ปลาคอนี่ก็มีเจ็ด ปลาคอนี่ก็เป็น ปลาคอนี่เป็น ปลาคอมีเจ็ดเนาะพี่น้องปลาคอมีเจ็ด ปลาลดก็สองตัวปลาคอก็สองตัว นี่เป็น7282บ่ พี่น้องตีได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกกัน แต่แอดก็สิบ่เขียน เด้อพี่น้องเด้อบ่เขียน เพราะว่าเมื่อวานนี่ไปได้เลขไปได้ลอตเตอรี่มา ก็มาฝัน ไปได้ลอตเตอรี่อยู่วัด ปู่40มา ได้มา6ใบ ก็มาฝันเมื่อคืนนี่ นี่ล่ะ แต่ขี่มาถามอายุผู้หญิงผู้นั้นนี่ ถ้า FC คอมเมนต์มาถามอายุของผู้หญิง ประคานนั่นบ่รู้จักได้อพี่น้องได้อเพิ่นออกจากบ้านไปแล้วได้20กว่าปีล่ะ ก็สิบ่รู้จัก จังไดไปฝันเกี่ยวเพิ่นเพิ่นออกจากบ้านได้20กว่าปีล่ะ บ่เห็นเพิ่นเป็น20กว่าปีล่ะไปฝันเกี่ยวเพิ่น ฝันว่าไปสอนเขียดกับเพิ่น หน้าผู้อื่น หน้าผู้อื่นหน้าคนอื่น ไปสอนเขียดแล้วได้ปลา ได้ปลา ได้ปลารดกับปลาคอบัดปลาคอ3ตัวตัวหนึ่งบัด ลอยลงน้ำ บัดได้มา2ตัว ก็ได้ปลารด2ตัว อันเขียดจีน่านั่นที่ไปสอนนั่นที่เขียวไปใส่เบ็ดก็ได้หลายอยู่ ก็ได้หลาย บาดนี้ สอนได้ปลาแล้วอันจับปลาคอได้ตัวนึงแล้วปลาข้านเพิ่นลดว่าเอา มาใส่ของข่อยพี่ว่าซั่น มาใส่ของข่อยพี่พ่อใส่ของไปแล้วบาดนี้ก็ เลยเอามาจกขึ้นใส่ของเจ้าของคือเก่าเนาะพี่น้องเอาขึ้นมาคือเก่า ปลาคอ2ตัว ปลารด2ตัว ตัวนึง ลอยลงน้ำไปบ่ได้ ก็ได้ปลาคอ2ตัวเนาะพี่น้อง ไปซื้อลอตเตอรี่มา6ใบให้มันขี่มาตัวนี้บ่พี่น้องนี่ เพราะว่าไปสอนเขียดได้ฮอดปลา ได้ปลารดกับปลาคอ เว้าย้ำให้ FC ได้เข้าใจเนาะพี่น้องแอดไปซื้อตัวนี้มาได้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย เมื่อวานแอดไปซื้อลอตเตอรี่ ได้มา6ใบ ก็มาฝันเลย พี่น้องเห็นบ่นี่8118 8118ได้มาแล้วก็มาฝันนี่ โอ้พี่น้องบ่เห็นที่ไฟซอง เดี๋ยวแอดก็เขียนให้เบิ่งเห็นบ่น้อยพี่น้อง เดี๋ยวแอดก็เขียนให้เบิ่งเทื่อนึง แอดไปซื้อลอตเตอรี่มา8118ก็มาฝันเลย ล่ะได้ปลาได้ทั้งปลาได้ปลารด2ตัวปลาคอ2ตัวตัวนึงลงน้ำ หรือที่เป็น7282บ่ เพราะว่าปลารดบ่มี7กับปลาคอก็ มี7เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อ เดี๋ยวแอดขี่ จ้อง เลขที่เห็นเบิ่งเพราะว่าเห็นบ่เห็นนี่ เพราะว่าฝันคักฝันเป็นตุเป็นตาคักอุบาทอุเบีย เมียขึ้นมาจำได้หมด ลอตเตอรี่พี่น้องอาจสิบ่เห็นเพราะว่าไฟมันส่อง ไปเอาลอตเตอรี่มาอยู่วัดปู่40นี่ ขายจับปลาได้เพิ่นบอกก็ไปใส่ของเพิ่นแล้วก็ยังงันเอาขึ้นมาคือเก่า เอาขึ้นมาคือเก่าเดี๋ยวสิเบิ่งให้เบิ่งลอตเตอรี่ นี่แหละพี่น้องลอตเตอรี่ที่แอดไปเอามาอยู่วัดปู่40นี่ พอไฟมันส่องบ่เห็นต้องกลับกล่องใหม่ มันสิเป็น818แล้วก็081เพราะแอดซื้อกลับพร้อมเนาะพี่น้อง8118นั่นน่ะ พี่น้อง แอดกับ เบ้า ย่ำสองเทียแล้วความฝันเนาะ ย่ำสองเทียแล้วความฝัน ฝันว่า ไปสอนเขียดมาใส่เบ็ดนั่นน่ะฝันว่าสอนเขียดมาใส่เบ็ด ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี่ สอนเขียด มาใส่เบ็ดแต่ไปได้ปลาเนาะพี่น้องไปได้ปลา แต่ปลาคอสองตัว ปลารดสองตัวตัวหนึ่งก็ลงน้ำ เจ้าของหน้าเพิ่นมาเจ้าของหน้าเพิ่นยังว่าพูนทั้งปุ่นทั้งหลายก็ยังว่าอยู่ ไปสอนอยู่หน้าเพิ่น ที่แอดเว้าความฝันพี่น้องก็ แปลเอาตีเอาแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแอดไปซื้อรถไปซื้อ8118มานี่ ก็มาฝัน พี่น้องที่มักนำบ่8118หรือว่าสิเอาความฝัน82 72เพราะว่าปลารดมันมี7กับปลาคอ แล้วก็ปลารด2ตัวปลาคอ2ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็ โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่16วันครูแล้ว ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมั่นๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสู่ผู้สุขคน มื้ออื่นนี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม